สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีคอร์สแบบ เร่งด่วนมาแทรกเสริมให้ทุกคนนะครับวันนี้ก็ตอนนี้กำลังจะอัดคอร์สก็คือเป็นบทเรียนpower เอ้ย ภาพสไลด์นะครับก็จะเอาคอร์สนั้นเข้าไปต่อจากบทเรียนที่แล้วก็คือ image ธรรมดานะครับทีนี้ผมก็กำลังจะอัดimage slide show นะครับทีนี้มันเกิดคำถามขึ้นอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเวลาเราอัดคอร์สไปแล้วอัดบทเรียนไปแล้วเนี่ยเราต้องไปเอาวิดีโอตัวนั้นน่ะ มาตัดต่อที่ Premiere Pro อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะใส่โลโก้กราฟิกที่เราทำไว้ใน Premiere Pro ใช่ไหมทีนี้ผมก็เกิดเหตุการณ์ว่าเฮ้ย ขี้เกียจ เกิดเหตุการณ์ขี้เกียจ ขี้เกียจขี้เกียจ จนได้ไอเดียชิ้นหนึ่งว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเอาไฟล์วิดีโอโลโก้นั้นน่ะเข้ามา record หรือเอามาทำเป็น real time ใน OBS ได้เลยนะครับทีนี้ผม มีความคิดแล้ว แล้วผมจะทำยังไงล่ะ แต่จำได้ว่ามันต้องเป็น transparent animation อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวลองไปดู transparent animation โอ้ จำ เดี๋ยวนะ อันนี้คิดไปทำไปนะแต่ว่ามันจะได้หรือเปล่าไม่รู้ มาลอง lower third THIRDS ถึง ทำได้ไหมนะเอาเข้ามาเลยอันนี้เป็นกราฟิกนะผมสร้างกราฟิกไว้ ไม่ได้หรอ import ไม่ได้หรอ new graphic ได้ไหม ไม่ได้ งั้นก็สร้าง sequence ก่อนนะครับ สร้าง sequence เอา นี้แล้วกัน ให้มันเป็น sequence ก่อนแล้วค่อยดึงมาลงนะครับ ปั๊บ โอเค นั่นแหละ ไปต่อ ทีนี้เราก็จะขยับให้มันเป็นกลางๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมทำกราฟิกไว้เองไว้ใช้เองนะครับเพราะว่าตัวนี้เห็นไหมโลโก้ ตัวนี้สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองสร้างเองแล้วก็ใช้เองนะครับประหยัดไม่ต้องไปซื้อนะครับถ้าใครอยากจะ เรียนรู้กับ Adobe Premiere Pro อีกรอบหนึ่งค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอาจจะเสริมเติมแต่งกับการตัดต่อเข้ามาใน OBS ด้วยก็อาจจะมีบ้างนะครับวันนี้ก็เสริมได้นิดหน่อยนะครับโอเคอันนี้ผมสร้างไว้แล้วแต่เวลาเราขยับมันก็ขยับไม่ได้ผมต้องเนสมันก่อน ให้มันเป็นก้อนเดียวแล้วค่อยเราไปขยับ ก็สเกลให้มันโตๆหน่อย เพราะว่าเราจะเอาไปใช้ งามๆตาเหลือกจริงเลย เสร็จแล้วผมว่าเสร็จแล้วอ่ะผมจะเอาตัวนี้ไปเฉยๆ แต่ทีเนี้ยถ้าเรา export ไปนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ที่แบบว่า หลังดำๆอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าวิดีโออ่ะเราต้องไปเซตค่าอะไรต่างๆในการ Export ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอา โอเคได้แล้ว แล้วก็ติ้ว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 โอเคเสร็จเรียบร้อย เราก็จะ Export นะ Export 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 มันเป็น Quick Time อันนี้ใช่ไหม เราต้องใช้เป็น Quick Time มาถูกแล้ว แล้วก็เป็น ProRes with Alpha โอเค เพื่อที่จะดึง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจำได้ว่ามันต้อง transparent ก่อน โอเค แล้วก็export เลือก format เป็น Quick Time นะครับ แล้วก็เลือก with alpha นะครับ ตัวนี้ปกติเราจะใช้ animation ก็ได้ แต่ว่าผมใช้ตัวนี้เป็น ProRes แต่ว่า animation มันอาจจะกราฟิกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันเป็นติ๊ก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 จำได้ ว่าเราจะทำ render max นะครับ แล้วก็ใช้ 8 ก็ได้หรือ 16 with alpha อันนี้คือ เป็น pattern มานะ ผมจะ render max แล้วก็ให้มันเป็น sampling ที่แบบว่าลื่นๆ ไหลๆ หน่อย แต่อยากได้ 60 อ่ะ ได้ไหม ไม่ได้หรอ 60 เฟรมไม่ได้หรอ นวลๆอ่ะ ได้ไหม แล้วก็ set depth นะครับ 16 VPC with alpha แล้วก็คลิก render maximum นะเพราะว่าเราใช้เวลา render น้อย เราก็เอาตัวนี้แหละ แล้วก็ผมชอบ optical smooth หน่อย export ไป มันก็จะได้ไฟล์ที่แบบนวลๆนะ จากการขี้เกียจของเราทำให้ได้ไอเดีย ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าขี้เกียจตัดต่อ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ เอ้า sequence 1ลืมเปลี่ยนชื่อ ไปที่ OBS tutorial YouTube Post โอเค YouTube Post YouTube Post แล้วก็มาที่ sequence ตัวนี้ใช่ไหม เป็น YouTube แล้วกัน โลโก้ ก็ได้นะ โอเค ลองเล่นดูเปิดดู มาแล้วมาแล้ว จัดว่าแจ๋วจัดว่าแจ๋วแต่มันเป็นหลังดำนะสิ ทีนี้เราก็จะไปที่ OBS นะ เสร็จแล้วการใช้ผมก็จะเอาการสอนของผมมาแหละมาไว้ที่ตรงนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บผมก็จะเอามาบวก Media Source แล้วก็โอเค ไม่เอา Restart Browse YouTube Logo นั่นน่ะ very good แจ๋วแจ๋วแจ๋วทีนี้มันใหญ่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาย่อให้มันแบบ pause มันก่อน pause เพื่อที่เราจะย่อจัดการระเบียบให้มันอยู่ที่ตำแหน่งที่เราต้องการ แต่เรามาลองดูว่าเอาภาพ ถ้าเราจะเอาภาพมันมาได้ไหม เพื่อที่จะ เอาภาพโล่งๆดีกว่า อันนี้อยู่ตรงไหน ตึงตึง เอาภาพอยู่ด้านบนก็เอาลงข้างล่างก่อน ตัวนี้อยู่ที่ไหน ตัวนี้อยู่ที่นี่ใช่ไหม เราจะเอาตำแหน่งนี้แหละ เอาตำแหน่งนี้ให้มันเท่ากันนะครับ โล่งๆแบบนี้อ่ะสมมติปิดภาพไปนะครับ แล้วก็เราลองเล่นดู ผมว่ามันเลื่อนไปอ่ะ ได้ไหม แจ๋ว นี่แหละนี่แหละสิ่งที่ผมคิดว่ามันขี้เกียจตัดต่อไง สมมุติเราอธิบายในคอร์สไปใช่ไหมครับ แล้วบทเรียนไป แล้วทีนี้เราอยากจะ ทำให้มันเป็นแอนิเมชันขึ้นมาใช่ไหม มันเป็น media source ใช่ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อนให้มันเป็นแบบว่าโลโก้ โลโก้ YT แล้วกัน แล้วก็มา set hotkey เรากำลังสอนอยู่โดยที่แบบให้โลโก้ขึ้นอัตโนมัติ โดยที่เราใช้มันเป็นแอนิเมชันคล้ายกับ lower third นะครับ แต่เรามีไฟล์อยู่แล้วเราขี้เกียจไปทำ lower third ที่มันเป็นแบบ template เราก็มาเซตตรงนี้แหละ1 2 3เอา play เลือกที่ dot แล้วกัน เราใช้จุดเยอะไหม เรา ไม่ค่อยพิมพ์ใช่ไหมนะ เอาใช้ F6 แล้วกัน F6 ครับ เราเล่าไปเล่าไปแล้วเราก็มากดสวัสดีครับนักเรียนครับผม สุดยอด very good very good very good เวลาเรียนกับผมเนี่ย อาจจะสนุกสนานนิดหน่อยนะครับ ถ้าผมมี energy สูงณวันนั้นนะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับไฟล์ที่จะเอาไปใช้ใน OBS เพื่อ ลดขั้นตอน การตัดต่อนะครับ เพราะว่าตอนแรกถ้ามันเป็น lower third ธรรมดา มันก็จะเป็นกราฟิกที่มันแบบวืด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  นะครับ แล้วก็เราก็เอาไฟล์ที่เรามีนั่นแหละ มาทำเป็น lower third อีกทีหนึ่งเป็นโลโก้นะโอเค จบคอร์สวันนี้จบคอร์สวันนี้ ได้เรียนรู้จากความขี้เกียจสำหรับการตัดต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ประโยชน์สำหรับการใช้เป็นโลโก้ lower third นะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับคลิปเร่งด่วนวันนี้นะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าและบทเรียนหน้าจะเป็นอะไรนะครับ คอยติดตามชมว่าผมจะมีลูกเล่นอะไรต่างๆ นานามาฝากทุกคนไหมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืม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 บอกเพื่อนๆด้วยนะ เรียนฟรี เพราะว่า คอร์ส ตอนเนี้ยมันขายไม่ได้ ทุกคนต้องเอามาแจกฟรีแบบนี้แหละนะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือและการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ